ครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่น bedwar กันนะครับผม bedwar
นี่เซลอะไรเนี่ย
แล้ว bedwar นะครับผม
ไม่เห็นเล่นจริงๆเลยนะผม
เป็นสงครามขโมยเตียงนะครับ
คืออะไร เฮ้ยผมเจอรองเท้าเพชรตั้ง64อันเนี่ยใส่
นั่นก็ของผมนั่นแหละ
คุณ creeper
เดี๋ยวปรับเป็นไม่มีซอมบี้ก่อนแป๊บนึง
คุณนี่มันที่ไหนเนี่ย เชระวัง creeper อยู่ด้านหลัง
คุณจะเลือกสีไหนก็เลือก
โอ้เบส คุณผมมีอ้าว กูชอบสีแดง เลือกสีแดงเว้ย เอาสีน้ำเงินสีนี้สีน้ำเงิน
ใครอยากได้สีอะไรครับแล้วเราก็มา
สีน้ำเงิน สีแดง
แทน บุมชูชีพ บอยมาแล้วนะจ๊ะ
นั่นลมชูชีพเหรอเฮ้ยหล่นมันมาเหรอเดี๋ยวมันเป็นตามไหนวะ
โหลดมอสโหลดมอสโหลดมอส
เดี๋ยวลมชูชีพเอาไหมผมดี เหมือนมีเลยเฮ้ยจริงๆเนี่ย มันมืด
คนที่ไม่ลงมอสมันจะไม่มีเว้ย
มันมืดแต่มันมองไม่เห็นอ่ะ
มันก็ไม่มีโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะ
อุ้ยคุณแจเอาชุดเกราะมาจากไหนอ่ะผมแค่รองเท้าเอง
มาเลือกสี ข้างบนกล่องใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เลือกสีแดง
ใครจะงั้นผมเอาสีเหลืองแล้วผมชอบ โอเคนะ
อุ้ย
มาขึ้นไปเลย
คุณเปิดเอาของไม่หนู
เร็วขึ้นมา
ขึ้นไปตรงไหนวะ
ตรงน้ำอ่ะมีให้ขึ้นน้ำอยู่
มีตั้งหลายน้ำ
ก็น้ำที่เอาอะไรเอางั้นนะจะเอาสีอะไรก็เอา
ผมกำลังขึ้นอยู่ ผมกำลังขึ้นอยู่คุณตั้มจะตัดต่อไหมตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้จะตัดต่อตรง
ไม่ต้องตัดแล้ว ผมมีวิธีขึ้น
คุณนี่ขี้โกงจริงเลยมีอะไรตั้งหนาเนี่ย
เอ็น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 
คุณตามมาหน้าผมไปอย่างโคตรขี้
เมื่อกี้เราสีอะไรวะ
คุณอย่าขี้โกงดิ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเลือกสีอะไรวะสีเหลืองเนี่ยโอเค
คุณอย่าขี้โกงดิตั้ม
โอเคครับมาก็ถึงกันแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
คุณนี่แม่งโคตรขี้โกง
เอ้าก็ขี้เกียจรอไง
เชคุณแพ้ผมแน่ กูขึ้นทีหลัง
เดี๋ยวปาให้เชนบินได้ทำไงวะ
เฮ้ยตั้มจะโหลดมอนให้บังได้ไหม
ก็เชน ให้เชนกับแดนบินได้ยังไงวะ
ตั้มโหลดมอนให้บังได้ไหมอ่ะ
แล้วขึ้นเสร็จแล้วก็มานอนกันดีกว่ามา
ผมถึงแล้ว กล่องมันต้องมาจากไหนอ่ะ
นะครับข้างในนี้จะมีกล่องมีอะไรบ้างครับ
เห็นมีอะไรเลย
นะ
เห็นมีอะไรเลย กล่องมันเปิดได้เอง อ๋อมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
ไปดูในกล่องของคุณดิ อยู่สีอะไรเมื่อกี้อยู่สีอะไร
ผมอยู่สีน้ำเงิน ไม่กูตก
ฮะ วันนี้คุณเชน
อ๋อที่นี่มี NPC ด้วยสวัสดีครับ กล่องผม
เอาไว้แลกไอ้นั่นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละใส่ให้เองอ่ะเสกแล้วใส่ให้เองเลย
แค่นี้พอเอามันหนึ่งเซต
หาเชฟก่อนหากล่องก่อนแป๊บนึง พอดี
จะฆ่ากูตาม
ใช่ครับเราต้องขโมยเตียงนะครับ
ขโมยเตียงจากไหนอ่ะ
อย่าหานะให้มันได้
จากอาหลงคนอื่น
ใช่ครับ
จะมืดแล้ว
อ้าวแล้วใครโทรมาเพลงรอสายดีแท็ก
เตียงรอสายแบบแต่ไม่รอ
ต่อไปครับมีดาบนะครับมีดาบ14 อันนะครับ
ก็แม่งโคตรโกงเลย
แล้วไงวะ
คุณจะเอาเหรอ ผมมีธนูนะผมมีดาบเพชร
มีทุกอย่างที่ขวางหน้า เออยู่ฐานไหนนะ
ฐานสีน้ำเงิน อย่าไปยุ่งด้วยเดี๋ยวยิงแม่งตายหาย
เอาเวลา ขยะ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 
คือคุณดูเลยว่าคนดูคลิปเรามันจะสนุกหรือเปล่า
ทุกเวลาโอเคมาเลยเปิดได้ยังเปิดได้ยัง
แล้วถ่ายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงโอ้
โอ้ยเจ็บจัง
แล้วเมื่อกี้
หนูเจ็บอะหนูเจ็บ เจ็บ คือเซิร์ฟนี่มาไว้เล่นสี่คนนะมันมีสี่สีสี่คน
ใช่แต่ว่า
มาแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วสี่
อายมาพร้อมยัง
คน
แล้วพร้อมยัง
ทำยังไงอ่ะสี่คน
ไหนอะบะนอน เวลานอนกัน
วิธีเล่นคืออะไรวะ
อันนี้ใช้เวลาไป7 นาทีแล้วครับตอนนี้ นอนให้หมดนอนให้หมด
หวังว่าคนดูคลิปเราคงจะสนุก
ใช่แล้ว
นะครับ มาแล้ว
เช้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดทางกั้นน้ำให้หมดเลยนะครับ
แล้วก็ คือมีน้ำเท่าไหร่ก็ปิดไม่ให้หมด มีดินก็
ปิดทุกที
คุณเมธมากใช้ดินดีกว่า คุณเมธมากจัง
ปิดน้ำให้หมดเลยนะ ใครก็ตามเพราะเรานอนไปแล้วใช่ไหม เราก็จะ
มันมีน้ำมันที่ขึ้นมาหนึ่งกว่าแต่ว่ามันขึ้นมา
เรียบร้อยครับแดนอย่าขโมย
แค่แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนไอ้กูลู
ลืมอะไรอ่ะไม่ลืมเอาธนู
แลกเปลี่ยนธนูแค่อันเดียวเนี่ยนะ
จัด
มาเริ่มดีกว่ามา เริ่มเลย
อะไรวะ
Let's go
คุมฐานคุมฐาน
มาเริ่มเลย Let's go
โอ๊ย พูดคำตั้งแล้ว
เฮ้ย
ผมชนะผมชนะ
เฮ้ยกูไม่ตายเว้ย วันโดนถึงยากินบนแน่แท้
ผมก็จะฆ่าคุณ
ฆ่าใครครับ
ไอ้แดงมันฆ่าเขาไม่ได้อ่ะ
อย่าหวังที่จะฆ่าผม รับรองไม่มีใครฆ่าผมได้ แล้ว
เฮ้ยได้อย่าขี้โกงดิ
ไม่ได้ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกงเลยครับยังไม่ ไม่ลุก
ตอนยังไม่ไอตอนบอกยังไม่เริ่มไอ้แดงมันก็เริ่ม
เราไม่ยุ่ง
ขี้โกงเอ้ย
ไป
ไม่
ไอ้แดงมันขี้โกงอ่ะ
ผมไม่ได้ขี้โกงผม เก่งไงล่ะคุณสู้ผมไม่ได้ก็เลยมาว่าผม
มันขี้โกงยังไงนะครับ
บอกยังไม่เริ่มแม่งก็เริ่มแล้วแม่งก็ยิง
อย่างเงี้ย
จะทำอะไรผมเนี่ย
Let's go man
ทำไมเขาไม่เกิดบนเตียงวะ
เดินยัง
เริ่มยัง คือเราต้องไปขโมยเตียงใช่ไหม
อ้าว
เขาเด้งออก
เด้งออกผม
เอาทำไมครับ
เด้งออก
เอาเหรอ
มันเด้งออก
เฮ้ย
แล้วนะเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนิดหน่อยอุ้ยใครยิงมาวะ ไปยิงโดนด้วย โดนด้วยเว้ย โดนด้วยเว้ย
รู้สึกว่าผมจะกากที่สุดในปัตตภีนะ
ใช่
มีธนู มี โอ้ยเราจะนี่ทำไมโอ้
พันธมิตรพันธมิตร
สำเร็จแล้วหนึ่ง
เฮ้ย กูร่วงมามันไม่ตายอ่ะ ทำยังไงมันก็ไม่ตายอ่ะมันไม่เกิดอ่ะตั้ม
เชนจบแล้วนะ
จบอะไรอ่ะมันไม่ตาย
โดนขโมยเตียงแล้วถ้าเกิดไปก็ไม่มีละ เรียบร้อยแล้วสงครามเตียง
ผมโดนแล้วของคุณตั้มได้แล้ว
ไหน
ดูได้แล้ว ผมชนะเหรอ
ดูของใครฮะดูของใครดูของใคร
เอ้าคุณตั้มยังรู้เหรอผมไปโดนเลย
ไอ้นี่มันไม่เกิดข้างบนด้วย
เราก็ทุบเตียงแล้วอ่ะเข้าใจไหม เอื้อ
ผมชนะ
ไอเดมันขี้โกง
ผมชนะ เมฟ
คุณเล็งไม่แม่นเองนะโอ้ย
อย่ามาโทษผมนะผมไม่ได้ขี่โกง
ยังไม่จบแดง
เฮ้ยผมตก จบแล้วไอ้เวน
ผมตกอ่ะ แต่ยังไม่ตาย
เฮ้ย ไม่ยุ่ง
เฮ้ยผมแพ้เหรอ ผมแพ้เหรอ ทำไมคุณขี้โกงจัง
ใคร
คุณนั่นแหละ
ที่โกงเกินอะไร อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว แดนตก
มาล้างแค้นกัน
ล้างแค้นใคร
ล้างแค้นกันข้างล่าง ผมชนะ
ตกใจเด้อ
ไอ้เหี้ย
เข้ามา
อยู่ในมือ
ถึงเมื่อกี้แดนจะทุบเตียงไปแล้วนะ แต่เกิดทันเวลาก็เลยไปอยู่ข้างบน
ตั้งทำไมเป็นเนี่ยผมแพ้เหรอเอาแพ้เหรอ
น่าจะใช่
ตามชนะแล้วสรุปผมเป็นคุณตั้มชนะนะ
เราจะจบคลิปมาเลย
โอเคครับวันนี้นะครับผมก็ขอมันไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอลาทุกท่านก่อนไว้เจอกันต่อใน
เฮ้ยอย่าเลย
bedwar ภาคตอนที่2นะครับบ๊ายบายครับ
ไปแล้วเย้
เฮ้ยขึ้นไม่ถึงว่ะ
เราจะฆ่า
ไม่ตายเลย
อมตะ